สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาทำรีวิวเวลตัน ฟิลิปโปอินซากี้นะครับ ก็ไม่ได้มาง่ายๆนะครับนี่ ฟิลิปโปอินซากี้ตัวนี้นี่ จัดไปหลายพันเลยนะครับสำหรับทองเปลืองมาก จะเอามารีวิวให้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำเวลตันกันเลยนะครับ ก็เวลไม่ถึงกับสูงมากนะครับเพราะอายุสามสิบสามแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ก็น่าจะตัน ก็ เวลยี่สิบสองนะครับตันเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุด นะครับ เป็นชุดทีมอินเตอร์นะครับ เป็นชุดทีมของเขานะครับว่าเขาจะมีพลังเท่าไหร่ตอนนี้ตันก็เก้า เก้าสิบห้านะครับ ดูที่ว่าลงทีมแล้วพลังจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ พลังก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเจ็ด นี่ครับตันเก้าสิบเจ็ดเป็นกองหน้านะครับ ฟิลิปโปอินซากี้ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดอายุสามสิบสามถนัดเท้าขวา player cost สี่สิบเอ็ดนะครับสำหรับ เวอร์ชันนี้นะครับ นี่การเล่นก็บอลสั้นนะครับต่อบอลครองบอลนะครับ พลังการบุกเก้าสิบเก้าเต็มนะครับโอ้โห ball control แปดสิบหก dribbling แปดสิบเก้านะครับ ครองบอลแปดสิบสามส่งสั้นแปดสิบส่งยาวเจ็ดสิบเจ็ด การบุกดีมากนะครับแต่การส่งบอลก็จะอ่อนลงมาหน่อยนะครับ finishing เก้าสิบแปดโอ้โหเกือบเต็มนะครับ heading เก้าสิบสองลูกนิ่งเจ็ดสิบเก้าลูกโค้งแปดสิบสอง speed เก้าสิบเอ็ดออกตัวเก้าสิบโอ้ความเร็วก็ถือว่า สำหรับคนอายุสามสิบสามถือว่าเร็วนะครับเร็วเก้าสิบเอ็ดเนี่ย นี่ก็มี Kicking Power แปดสิบเก้า Jump เก้าสิบเอ็ด นะความแข็งแกร่งในการปะทะก็ เจ็ดสิบแปด นะครับ balance แปดสิบแปด Stamina แปดสิบหก โอ้ ก็ลดหลั่นลงมานิดหนึ่งตามอายุนะครับ นี่ ถึงแม้จะเป็นคนถนัดเท้าขวานะครับ แต่เท้าซ้ายก็ใช้ได้ดีนะครับ นี่ฟอร์มหกนะครับ เท้าซ้ายนี่ใช้ได้ดีมาก ประเภทกองหน้า ขวาตายซ้ายสลบนะครับ นี่ ส่วน skill นะครับ ก็มี heading มี long range shooting dribbling shot rising shot acrobatic finishing first time shot โอ้ one touch pass outside curler penalty specialist นะครับ ยิงลูกโทษนะครับ super sub นะครับ นี่ skill ของอิซากิ ตำแหน่งอขออภัยครับ Playing Style ก็ Goal Poacher นะครับ นี่ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ <coughs> ขออภัยครับผม สำหรับ skill แล้วก็ พลังเวลตันของฟิลิโปอินซากี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับผม สวัสดีครับ